ผมชื่ออาร์ตนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเอกนิเทศศาสตร์นะครับ ที่มาของรถคันนี้นะครับเห็นเพื่อนขับเยอะเราก็เลยแบบอยากได้เหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเก็บตังค์ซื้อเองจ่ายเองน่าจะเท่กว่าเพื่อนแล้วครับในยุคนี้ครับ PCX คันนี้นะครับมันขับสบายแล้วก็แบบมีความเร็วพอสมควรครับมันมีที่ให้เหยียบด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผ่อนคลายเวลาเราขับด้วยครับ ทำไมถึงออกรถ ที่อึ้งกุยเฮงนะครับตอนผมบวชอยู่นะครับอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสจะเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบริษัทอึ้งกุยเฮงตลอดครับก็จะเห็นแบบผู้บริหารหรือว่าครอบครัวของอึ้งกุยเฮงนะครับมาใส่บาตรให้เป็นประจำเห็นแล้วก็มีความประทับใจว่าผู้บริหารใจบุญสุนทานน่ารักน่าจะอัธยาศัยดีครับก็ประมาณหกปีครับผ่านเส้นนั้นตลอดก็แบบบริษัทนี้น่าจะถูกชะตากับเราอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะปลอดภัยสุดเราก็เลยแบบเลือกมาออกที่อึ้งกุยเฮงครับ ฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากได้รถเหมือนพี่นะครับหนึ่งนะครับเราต้องแบบมีการวางแผนที่ดีนะครับจะออกรถมายังไงจะใช้งวดรถประมาณเท่าไหร่ทำยังไงถึงจะไม่ลำบากพ่อแม่นะครับถ้าเหมือนพี่นะครับเก็บตังค์เองออกรถเองจ่ายรถเองนะครับแบบนี้เท่กว่าแบบว่าที่เราจะไปขอตังค์พ่อแม่มาออกรถแล้วแบบลำบากพ่อแม่มาจ่ายงวดรถให้อีกนะครับจ่ายเองผ่อนเองเท่กว่าครับน้อง